พี่เขาอยากกินด้วยอ่ะ
ได้ สวัสดีครับ วันนี้พี่จะชวนมาทำเค้กไมโลแบบไม่ใช้แป้งกันนะคะ วัตถุดิบมีแค่สี่อย่างเองครับไข่ได้แก่ไข่ไก่สองฟองผงไมโลหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนมข้นหวานหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงฟูอีกครึ่งช้อนชา เรามาเริ่มทำกันเลยดีดีกว่า ต่อไข่เออต่อไข่เจียวลงไป ให้ผสม จากนั้นใส่นมข้นหวานลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ตีให้เข้ากัน ตีให้เข้ากันจนไม่เห็นไข่ขาว เมื่อเข้ากันได้แบบนี้แล้ว แล้วก็จะใส่ในส่วนของผงไมโลกันเลย จะเป็น ผงฟู แล้วก็กวนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน นี่ก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทใส่ พิมพ์ที่รองด้วยกระดาษขาวนะคะ ค่ะ แล้วก็เทลงไปเลย จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่ง และจากนั้นจะเอานำไปนึ่งนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังด้วยนะคะ จากนั้นแล้วก็จะไปนึ่งที่ไฟกลางไปทางแรงยี่สิบนาทีนะคะ แต่ก่อนเอาไปที่ที่เรากระแทกสองความครั้งเมื่อไรโฟกัส ระหว่างรอเรามาทำในส่วนของหน้านิ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการทำก็มีน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะบวกอีกครึ่ง เนยเค็มสิบกรัม น้ำตาลทราย ผงโกโก้ ผงไมโล วิธีการทำง่ายๆใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยน้ำตา ทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จเมื่อเราใส่ลงไปแล้วก็เทลงไป ในน้ำเปล่า ตามด้วยผงโกผงไมโลโอผงไมโลสี่ช้อนโต๊ะ สี่ช้อนโต๊ะ แล้วตามด้วย และทีนี้ก็จะ มาด้วยแป้งข้าวโพด เป็นส่วนเป็นส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลย ข้าวเอาไว้ให้ลูกกิน และจากนั้นเรา และจากนั้นเราจะเอาไว้ตั้งไฟกันนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรามาเอาออกแกะเอาออกมาจากเตากันเลยแต่ว่า ทำเองเด็กทำเองไม่ได้ นี่เราก็เสร็จ แล้วนะคะ ตัวเค้กของเรา แต่เราเดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำหน้านิ่มต่อกันเลยนะคะจากนั้นเราจะมาต้มในส่วนของหน้านิ่มกันนะคะ ถ้าตอนนี้ต้องรีบกวนนะ ถ้าเกิดเรากวนนานขึ้นมันก็จะข้นขึ้น จากนั้นเราก็จะใส่เลยนะคะ โอ้ยไม่ไม่พอ ไม่พอ จนข้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกแล้วเอาไปราดกันเลย ก็จะใส่น้ำหน้านิ่มกันนะคะ นี่เราก็เสร็จราดน้ำเสร็จและตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นกันนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลย นี่ตัวเค้กแล้วนะ เค้กของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
น้ำตก มือไปถึง
มาชิมกันเลย อร่อยอ่ะแถมหวานอีกด้วย วิธีการทำทำทั้งง่ายแต่แล้วแถมอร่อยอีกด้วย ถ้าเกิด ถ้าเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิธีการทำนี้ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้พีด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ